ได้เอฟเฟกต์วิ่งของ Diluc แล้วสักทีก็จะได้สำหรับเรามันยากมากเลยอะคนอื่นไม่รู้ไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไง แต่เราก็ <laughs> มันยากอะเริ่มจากแก้ puzzle ก่อนตอนนี้ก็ไม่มีอะไร Artifact เราทำใหม่ให้ Diluc หมดเลยโจมตีพันแปดอัตราคีที่ แปดสิบสี่ ความแรงคีที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดาบเนี่ยก็เออไม่ใช่ดาบฟรีเนาะมันเป็นดาบ บี พี เก่าขัดแค่หนึ่งเนาะมันจะมีข้อเสียนิดนึงคือมันเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้นคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Artifact เนี่ยเราใช้เป็น Gladiator เนาะ Gladiator เนี่ยมันคือมันมีอยู่แล้วไงใน ไอ ดี เราก็นั่งหาเลยนะ นั่งคัดแล้วอัพใหม่จากศูนย์ถึงยี่สิบหมดทุกชิ้น คือหาทุกอันที่มีคลิมีโจมตีมีความแรงคริเนี่ยอัดอัดมาจนได้ status อันนี้นี่เอง กลุ่มดาวเราเป็นกลุ่มดาวหนึ่งเนาะ แล้วก็พรสวรรค์ที่ เก้าเก้าเก้า อันนี้เรา status นี้อยู่แล้วนะ มาแก้แค่ artifact อ่ะเริ่มท้าทายแล้วก็สู้ไปก็โหสู้หลายรอบมาก นี่ขนาดทำแล้วเนี่ยก็ยังสู้หลายรอบก็จะตายหลายครั้งเหมือนกัน จุดหลักๆที่เราตายคือหนึ่งถ้าเราไปพลาดสู้บัญญาเมื่อไหร่เราตายแน่นอน แล้วก็สอง Abyss Mage สองตัวนี้ท่านปักน้ำแข็งใส่เราเมื่อไหร่ จบ ตอนสู้เราก็เน้นไปที่ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวตัวเล็กมันก็โดนลูกหลงตายไปเอง เมื่อ Abyss Mage สองตัวสุดท้ายมันขึ้นมา เราใช้ ulti ใส่มันก่อน แล้วก็พยายามตีมันนะตัวทีสองทีทำไงก็ได้ให้มันมึนตลอดเวลา พยายามอย่าให้มันแยกกันไม่งั้นจะเสียเวลาแล้วก็ไม่ทัน
Retribution!